สวัสดีค่ะนักศึกษาในคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการบันทึกการขายสินค้าสำหรับกิจการที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะในคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องของการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการซื้อสินค้านะคะในคลิปนี้เป็นคลิปขายเป็นคลิปขายนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นมาดูค่ะโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ของร้านจัสมินนะคะมีรายการค้าที่นักศึกษาเห็นในสไลด์ดังต่อไปนี้นะคะอ่าเริ่มแรกเลยค่ะนะคะกันยานะคะกันยาวันที่สองนะคะกันยาวันที่สองนะคะขายสินค้าให้นาย เจ เจ นะคะ เก้าหมื่น บาท ให้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีนี้เราเป็นคนขายนะคะมีเงื่อนไข สองทับสิบห้า เอ็น ทับสามสิบ จำได้ไหมคะถ้ามีเงื่อนไขหน้าตาแบบนี้เข้ามาแสดงว่าการซื้อขายครั้งนั้นเป็นการซื้อขายที่เป็นเงินเชื่อนะคะแล้วก็มีเงื่อนไข เอฟ โอ บี Destination ด้วยมีการจ่ายค่าขนส่ง สามพัน โจทย์ข้อนี้ค่อนข้างจะยาวนะคะเราตัด เราตัดข้อมูลออกมาเป็น หนึ่ง เราขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ สอง เรามีการจ่ายค่าขนส่ง เอฟ โอ บี Destination Destination คนที่เป็นคนจ่ายค่าขนส่ง Destination นะคะคนที่เป็นคนจ่ายค่าขนส่งก็คือผู้ขาย แล้วข้อนี้เราเป็นคนขายนั่นหมายความว่าค่ารถที่เกิดขึ้นเราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบในการจ่ายเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็บอกด้วยว่าเราจ่ายไป สามพัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องบันทึกบัญชีการจ่ายค่าขนส่งด้วยเอาเริ่มมาดูการบันทึกรายการค้านะคะของกันยาวันที่ที่สามนะคะของกันยาวันที่สาม โจทย์ข้อนี้บอกว่าเราขายสินค้า เก้าหมื่น บาทให้กับนาย เจ เจ แล้วมีเงื่อนไข สองทับสิบห้า เอ็น ทับสามสิบ สองทับสิบห้า เอ็น ทับสามสิบ นั่นหมายความว่า เราให้เครดิต เจ เจ สามสิบ วันคือเราให้ติดเงินเราได้สามสิบวันแต่ถ้าหาเงินมาใช้เราภายในสิบห้าวัน เราจะต้องลดให้ เจ เจ อีก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นคือหมายความว่าวันนี้เราขายของแต่เราไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นพอเราไม่ได้เงินปุ๊บเราจะเปลี่ยนจากผู้ค้าอ่าลูกค้ากลายเป็นลูกหนี้ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์เวลาเพิ่มเพิ่มด้านเดบิตก็ต้องเดบิตด้วยลูกหนี้ เจ เจ นะคะแล้วก็เครดิตด้วยขายสินค้าลูกหนี้เป็นสินทรัพย์เป็นหมวดที่หนึ่งนะคะส่วนขายเป็นรายได้รายได้เป็นหมวดที่สี่ครูให้เป็นหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามเพราะว่าครูเก็บหนึ่งศูนย์หนึ่งไว้ให้เงินสดเก็บหนึ่งศูนย์สองไว้ให้เงินฝากธนาคารหรือถ้าเกิดใครไม่ล็อกเลขแบบนี้จะรันลูกหนี้เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรทับอ่าจัดจัดเรียงหมวดให้ถูกค่ะเลขตัวหน้าเลขตัวแรกอะค่ะจัดหมวดให้ถูกห้าหมวดลำดับที่ไม่เป็นไรนะคะ อ้าวขายเป็นรายได้ค่ะรายได้รายการแรกก็เป็นสี่ศูนย์หนึ่งโจทย์ข้อนี้บอกขาย เก้าหมื่น แต่ เจ เจ ติดหนี้เราไม่ถึง เก้าหมื่น นะคะเพราะว่ามีส่วนลดการค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมส่วนลดการค้าทำเหมือนตอนที่เรียนซื้อเลยค่ะลด ให้ทันทีแต่ไม่ต้องบันทึกเพราะฉะนั้นลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเอา เก้าหมื่น ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สรุป เจ เจ วันนี้แทนที่จะติดหนี้เรา เก้าหมื่น ไม่ติดหนี้เรา แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ยอดขายเราก็คือ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วก็อธิบายรายการนะคะ เห็นไหมคะเงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ถ้าชำระหนี้เร็วภายใน สิบห้า วันจะให้ส่วนลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเคลียร์หนี้ให้เราให้หมดภายใน สามสิบ วัน เพราะฉะนั้น สิบห้า วันถ้าเราจะเริ่มนับเราเริ่มนับวันรุ่งขึ้น ขายวันที่สามเริ่มวันรุ่งขึ้นวันที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นั่นหมายความว่าถ้า เจ เจ เอาเงินมาคืนเราภายในวันที่ สิบแปด กันยา เราจะต้องลดให้ เจ เจ อีก สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเงื่อนไขเงินสดที่ตกลงกันไว้นะคะ และในวันนี้นอกจากบันทึกการขายเชื่อแล้ว มีการจ่ายค่าขนส่ง สามพัน ด้วย โจทย์บอกจ่ายค่าขนส่ง สามพัน หมายความว่าเราจ่ายเงินเราลดแน่นอน แต่เราจะลงบัญชีเป็นอะไร เราต้องไปดูเงื่อนไขการขนส่ง เขาใช้ เอฟ โอ บี Destination ดูจากโจทย์นะคะ เอฟ โอ บี Destination คือผู้ขายเป็นผู้จ่ายค่ารถ แล้วข้อนี้เราเป็นคนขาย เราจ่ายค่ารถ สามพัน เพื่อขนของไปให้ลูกค้า นั่นคือเอาของออกจากร้าน เราเดบิตค่าขนส่งออกและเครดิตด้วยเงินสด ค่าขนส่งออกเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นหมวดที่ห้า ห้าตัวแรกครูให้เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง เงินสดครูให้เป็นห้า อ่า เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ยอดเงินที่จ่ายก็คือ สามพัน แล้วก็อธิบายรายการไป ต่อมาวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าบอกว่า รับคืนสินค้าจากนาย เจ เจ ห้าพัน เป็นราคาก่อนหักส่วนลด รับคืนจาก เจ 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 เราเพิ่งขายไปเมื่อวันที่สาม พอเราส่งของไปปุ๊บ เจ เจ เช็คของปรากฏว่าเราส่งของผิดแบบไป ห้าพัน เจ เจ บอกขอคืน อ้าว คืนเราก็รับคืนมา แต่เราไม่คืนเงิน เจ เจ นะคะ เพราะเราดูวันที่ขายค่ะ เราดูวันที่ขาย วันที่ขาย เจ เจ ยังไม่ให้เงินเราเลยค่ะ เจ เจ เป็นลูกหนี้เราอยู่ แปดหมื่น แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย นั่นหมายความว่าวันนี้พอเรารับของคืนมาเราจะไม่คืนเงินให้ เจ เจ นะคะ แต่เราบอก เจ เจ เรารับคืน แต่เดี๋ยวยอดลูกหนี้จะต้องลดลง เห็นไหมคะ ลูกหนี้ตอนเราขายให้เขาติดหนี้เราสินทรัพย์เพิ่มเดบิต เวลาลดลดด้านเครดิต รายการนี้เดี๋ยวลูกหนี้เราจะมาไว้ทางด้านเครดิตค่ะส่วนลูกหนี้ลดเพราะเราทำการรับคืนสินค้า เราเดบิตด้วยรับคืนสินค้าค่ะ นะคะ รับคืนแต่ไม่คืนเงินค่ะ เพราะว่ายังไม่ให้เงินเรา เขาเป็นลูกหนี้เราอยู่ ลูกหนี้ลดค่ะ เครดิตลูกหนี้ เจ เจ นะคะรับคืนหมวดที่สี่นะคะ รับคืนเกิดจากการขายเพราะฉะนั้นขายสี่รับคืนก็สี่ลูกหนี้เป็นหมวดที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามแต่วันนี้ เจ เจ เราลดให้เราลดลูกหนี้ หรือเราลดยอด ลดยอดหนี้ให้ เจ เจ ไม่ถึง ห้าพัน เพราะตอนที่เราขายค่ะขายจริงๆแล้ว เจ เจ ต้องติดเงินเรา เก้าหมื่น แต่พอเราลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเหลือเป็นหนี้เรา แปดหมื่น กว่าบาทเพราะฉะนั้นวันนี้รับคืนของมาเราก็ไม่รับเราก็ไม่หักลูกหนี้ทั้งหมดออก ห้าพัน เพราะโจทย์บอกว่าเป็นราคาก่อนหักส่วนลด ก่อนหักส่วนลดนั่นหมายความว่ายังไม่ได้หักนั่นคือเราต้องเอา ห้าพัน ไปลบด้วยส่วนลดการค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เรทเดียวกับตอนวันที่ขายนั่นหมายความว่าวันนี้เราจะลดยอดลูกหนี้ไป สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยอดรับคืนก็คือ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะอธิบายรายการให้เรียบร้อยอธิบายรายการของครูผิดนะคะรับคืนสินค้า นะคะเอ่อไม่ได้รับเงินสดนะคะเราบอกรับคืนสินค้าจากลูกหนี้อ่ะแต่ครูขอแก้สไลด์นะคะรับคืนสินค้านะคะรับคืนสินค้าจาก ลูกหนี้นะคะจากลูกหนี้ต่อมาค่ะต่อมาวันที่หกนะคะวันที่หกบอกว่าขายสินค้า เจ็ดหมื่น บาทนะคะให้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับเป็นเช็คแล้วเอาเช็คฝากธนาคารเอาเช็คฝากธนาคารปุ๊บเงินฝากธนาคารก็เพิ่มก็เดบิตด้วยเงินฝากธนาคารเงินฝากธนาคารที่เราได้มาเพราะว่าเราขายสินค้าเป็นรายได้ค่ะก็เครดิตขายสินค้าเงินฝากธนาคารหมวดที่หนึ่งเมื่อกี้ครูล็อกไว้เป็นหนึ่งศูนย์สองนะคะขายสินค้าใช้เลขเดิมค่ะสี่ศูนย์หนึ่ง ขายครั้งนี้ เจ็ดหมื่น แต่เราได้เงินไม่ถึง เจ็ดหมื่น นะคะเพราะมีส่วนลดการค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าต้องเอา เจ็ดหมื่น ไปลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ มีเงินโอนเข้าบัญชีทั้งหมด หกหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ หกหมื่นหกพันห้าร้อย เราก็อธิบายรายการนะคะขายสินค้าเป็นเช็คนะคะลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะต่อมานะคะต่อมาวันที่สิบสองค่ะ ทันนะคะวันที่สิบสอง สิบสองโจทย์บอกว่ารับคืนสินค้า สองพัน จากการขายเมื่อวันที่หกกันยาได้รับเป็นเงินสดอ่าวันที่หกกันยาค่ะหกกันยาก็วันนี้ค่ะที่เราขายของแล้วเราได้เป็นเช็คมาเอาเช็คเข้าแบงก์เงินฝากธนาคารเลยเพิ่มถูกไหมคะแสดงว่าลูกค้าเคลียร์เงินเราหมดแล้วพอมาวันนี้ลูกค้าเอาของมาคืนเราเราต้องคืนเงินแต่ตอนที่เราได้เราได้เป็นเงินฝากธนาคารแต่ข้อนี้เขาระบุเลยว่าพอเอาของมาคืนเราเงินมันแค่ สองพัน เองเราก็เลยจ่ายเงินสดให้ สองพัน นั่นคือเงินสดเราลด แล้วเราก็ลงบัญชีค่ะเดบิตรับคืนสินค้าเงินเราลดค่ะเราเครดิตด้วยเงินสดรับคืนบทที่สี่นะคะสี่ศูนย์สองเงินสดให้เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งโจทย์บอกว่า สองพัน เป็นราคาหลังหักส่วนลดคำว่าหลังหักส่วนลดนั่นหมายความว่าหักแล้ว หักมาให้แล้วเราก็ลงบัญชีอย่างเดียวค่ะ สองพัน แต่ถ้าบอกว่าก่อนหักส่วนลดก่อนหักคือยังไม่ได้หักต้องเอาไปหักส่วนลดการค้าอัตราเดียวกับตอนขายนะคะกับวันขายอะค่ะแล้วเราก็เลยอธิบายรายการนะคะรับคืนสินค้าจ่ายเงินสด ต่อมาวันที่สิบเจ็ดค่ะรับชำระหนี้จาก เจ เจ ทั้งหมด รับชำระหนี้จาก เจ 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 เป็นลูกหนี้ วันนี้เอาเงินมาใช้หนี้เราเงินเราทำไมคะเงินเราเพิ่มเราเดบิตเงินสดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เงินเราเพิ่มเพราะลูกหนี้เอามาใช้หนี้ลูกหนี้ก็ลดเราก็เครดิตลูกหนี้ใน เจ เจ หนึ่งศูนย์สาม แต่ย้อนกลับไปดูสัญญาค่ะเราเคยสัญญาอะไรกับ เจ เจ ไหมนี่ค่ะเราสัญญากับ เจ เจ ว่าถ้า เจ เจ สองทับสิบห้า เอ็น ทับสามสิบ ถ้า เจ เจ หาเงินมาคืนเราทันภายในวันที่สิบแปดเราต้องลดให้ เจ เจ อีกเท่าไหร่คะ สองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าทัน ทันก็หมายความว่าวันนี้เราต้องลดให้ เจ เจ การที่เราลดให้ เจ เจ คือเราลดให้เขาเราลดให้เขาเราเรียกว่าส่วนลดจ่ายอยู่ด้านเดบิตเป็นหมวดที่สี่ จดไว้นะคะขายรับคืนส่วนลดจ่ายเป็นหมวดเดียวกันค่ะเป็นหมวดสี่นะคะเป็นหมวดที่สี่อ่ะทีนี้วันนี้เราก็ลดให้ เจ เจ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะเรารับชำระหนี้ไปดูยอดก่อนค่ะดูยอดก่อนเลยว่า เจ เจ ติดหนี้เราเท่าไหร่เริ่มจากที่นี่ค่ะเราขายของให้ เจ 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 ติดหนี้เรา แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย กดเครื่องค่ะ แล้วต่อมาวันที่ห้าเห็นไหมคะเรารับคืนของมามีผลทำให้ยอดลูกหนี้ลดลง สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเอายอดสองยอดนี้มาลบกันนั่นคือยอดลูกหนี้ที่เหลือ แปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่เราได้เงินไม่ถึงยอดนี้นะคะเพราะเราสัญญากับ เจ เจ ไว้แล้ว เจ เจ รีบหาเงินมาคืนตามสัญญาต้องลดให้ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเอา แปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ มาคูณ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราต้องลดให้ เจ เจ ไป หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า บาท งั้นแสดงว่าเงินที่เราจะได้เราก็มาจากยอดหนี้ทั้งหมด แปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ลบด้วยส่วนลดจ่าย หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า บาทเหลือยอดเงินที่เราจะได้จาก เจ เจ วันนี้คือ เจ็ดหมื่นเก้าพั หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วพอเสร็จแล้วลองเช็คยอดนะคะ ยอดเดบิตมีสองยอดจับบวกกันค่ะ เราจะต้องได้เท่ากับทางด้านของด้านเครดิต อันนี้คือการลงบัญชีทางด้านผู้ขายนะคะ คลิปที่แล้วผู้ซื้อ คลิปนี้ผู้ขาย นักศึกษาลองไปฝึกทบทวนมานะคะ ไปฝึกทบทวนมา แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะเจอกัน ครูจะทำโจทย์ทำรายการค้าก็คือ รายการค้าของเรามีเป็นทางผู้ซื้อและเป็นทางผู้ขาย แต่เป็นในกรณีที่เราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ครูขอจบแค่แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ